เมื่อเดินอยู่ในที่สาธารณะเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจขอตรวจค้นข้อมูลโทรศัพท์ในมือเราได้จริงเหรอ สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช จากกระแสบอลโลกนะครับเว็บโป๊เว็บพนันเว็บเถื่อนต่างๆจนนำมาสู่การแสวงหาประโยชน์ของกลุ่มมิจฉาชีพมีการขอตรวจค้นโทรศัพท์เมื่อพบภาพโป๊การเล่นการพนันมีการเรียกเงินเรียกค่าใช้จ่ายกันนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้หลายคนเกิดความวิตกกังวลเพราะโทรศัพท์เรานะฮะก็มีหลายคนที่มีข้อมูลทั้งข้อมูลดีข้อมูลไม่ดีข้อมูลที่เปิดเผยได้ข้อมูลที่เปิดเผยไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์นะฮะแต่เจ้าหน้าที่เขาก็อาศัยความไม่รู้นะฮะอาศัยช่องว่างว่าเราไม่มีความรู้ขอตรวจค้น เมื่อมีการขอตรวจค้นแล้วเขาบังเกิญไปตรวจเจอเขาก็มีการเรียกเงินขอเงินขอทองกัน ซึ่งตรงนี้นะฮะหลายคนทำให้กังวลมากๆแล้วถามว่าจริงๆพี่อานนท์เขามีอำนาจในการขอค้นโทรศัพท์เราไหม เราเดินไปในที่สาธารณะเนี่ยขอตรวจค้นอ้างเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ ตรงนี้สินะฮะเราต้องมีความรู้ ซึ่งในเรื่องนี้นะฮะโดยปกติการที่จะขอทำการตรวจค้นในที่สาธารณะเจ้าหน้าที่จะต้องมีอำนาจก่อนนั่นคือปกติจะอาศัยอำนาจตามปวิอาญามาตรา 93 นั่นคือห้ามไม่ให้ค้นบุคคลในที่สาธารณะเว้นแต่เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเป็นผู้ทำการตรวจค้นและเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยว่าบุคคลนั้นมีสิ่งของที่เพื่อจะใช้ในการกระทำความผิดหรือได้มาซึ่งการกระทำความผิดหรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดซุกซ่อนอยู่ในตัว สังเกตมาตรานี้นะฮะที่อาศัยอำนาจในการตรวจค้นบุคคล เขาบอกว่า มีสิ่งของนะฮะไม่ได้มีข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์นะมีสิ่งของ นะดังนั้นก็คือว่าถ้ากรณีว่ามีสิ่งของซึ่งมีความผิดถ้าเขาสงสัยหรือได้มาหรือจะใช้ในการกระทำความผิดนั่นคือค้นหาสิ่งของ แต่เกี่ยวกับการตรวจค้นโทรศัพท์เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ซึ่งมีกฎหมายกำหนดไว้โดยเฉพาะนั่นคือเป็นพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ 2550 นะฮะ ในเรื่องของการตรวจค้นเขากำหนดบทเฉพาะไว้เลยนะ โดยปกตินะฮะการที่บุคคลเข้าไปในระบบของบุคคลอื่นนะฮะจะมีความผิดตามมาตรา 7 ซึ่งมาตรา 7 ระบุว่านะผู้ใดนะครับโดยไม่มีอำนาจนะครับ โดยเข้าไปในข้อมูลของบุคคลอื่นซึ่งเป็นมีมาตรการป้องกันและมาตรการนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อตนเอง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาท นั่นก็คือกรณีเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของคนอื่นซึ่งระบบนั้นมีมาตรการในการป้องกันและมาตรการไม่ได้มีไว้เพื่อเรานะฮะตรงนี้จะมีความผิดบังคับไว้เลยว่าห้ามไม่ให้เข้าไปนะฮะถ้าคุณไม่ได้รับอนุญาต นอกจากนั้นการแสวงหาหรือเข้าไปในข้อมูลกำหนดไว้ชัดเจนเลยตามพรบการกระทำความผิดตรงนี้นะฮะกำหนดไว้ในมาตรา 18 มาตรา 18 ระบุว่าภายใต้มาตรา 19 เพื่อประโยชน์ในการสืบสวนสอบสวนในกรณีมีเหตุอันควรเชื่อว่ามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับพรบนี้ให้พนักงาน มีอำนาจนะครับเฉพาะที่จำเป็นดังต่อไปนี้ ข้อ 5 สั่งให้บุคคลอื่นซึ่งครอบครองหรือ ควบคุมข้อมูลคอมพิวเตอร์ส่งมอบ อุปกรณ์นะครับซึ่งเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับให้กับเจ้าพนักงาน วงเล็บ 6 ตรวจสอบเข้าถึงซึ่งระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์ข้อมูลเอกสารอุปกรณ์ที่ใช้เก็บของบุคคลใดอันอาจใช้เป็นพยานหลักฐาน เกี่ยวกับการกระทำความผิดเพื่อสืบหาตัวผู้กระทำความผิด นะครับนี่คือมาตรา 18 แต่ในส่วนของมาตรา 19 บอกว่าในกรณีการใช้อำนาจของเจ้าพนักงานตามมาตรา 18 วงเล็บ 4 5 6 7 นะฮะ ให้ทำการยื่นคำร้องขออนุญาตต่อศาลซึ่งอยู่ในเขตอำนาจให้มีคำสั่งอนุญาต นะฮะศาลต้องอนุญาตเท่านั้นคุณถึงจะปฏิบัติตามมาตรา 6 นั่นคือตรวจสอบเข้าถึงซึ่งระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ที่ใช้เก็บข้อมูล นะฮะตรงนี้ต้องขออนุญาตศาลเท่านั้นคุณถึงจะเข้าไปตรวจสอบในระบบได้ ดังนั้นถ้ามองตาม มาตราของคอมพิวเตอร์พรบคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับการกระทำความผิดตรงนี้จะสามารถพอสรุปได้ว่าในการที่เจ้าพนักงาน จะเข้าไปทำการค้นข้อมูลโทรศัพท์ในมือเรานะฮะหนึ่งจะต้องมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นสองคุณจะต้องขออนุญาตศาลก่อนนะฮะให้ศาลอนุญาตคุณถึงจะเข้าไปในระบบตรงนี้ได้ นอกจากนั้นเขาจะใช้อำนาจตามปวิอาญานะฮะของผู้จับนั่นคือปวิอาญามาตรา 85 กรณีเจ้าพนักงานผู้จับมีอำนาจที่จะทำการค้นตัวผู้ต้องหาหรือยึดสิ่งของต่างๆเพื่ออาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการกระทำความผิด นะฮะตรงนี้คือปวิอาญามาตรา 85 และปวิอาญามาตรา 132 วงเล็บ 4 นั่นคือพนักงานสอบสวนมีอำนาจที่จะยึดสิ่งของต่างๆเพื่อที่จะไว้ใช้เป็นพยานหลักฐาน ตรงนี้เขาอาจจะใช้อำนาจในการยึดโทรศัพท์ได้นั่นคือผู้จับและก็พนักงานสอบสวนนั่นก็คือจะต้องมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นก่อนคุณจึงจะมีอำนาจในการที่จะยึดโทรศัพท์ตรงนี้ไป แต่เมื่อเกิดการกระทำความผิดแล้วการยึดไปการจะเข้าถึง คุณต้องมาใช้บทเฉพาะของพรบเกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตรงนี้นั่นคือจะต้องขออนุญาตศาลในการเข้าไปในข้อมูลตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆเราเดินอยู่ในที่สาธารณะอาศัยปวิอาญามาตรา 93 มีเหตุอันควรสงสัยว่ามีสิ่งของซึ่งมีไว้เป็นความผิดขอตรวจค้น ข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสิ่งของนะฮะคุณต้องค้นหาสิ่งของเท่านั้น แต่กรณีว่าเรากระทำความผิดปั๊บ เขามีอำนาจยึดนะฮะตามปวิอาญามาตรา 85 ของผู้จับ ดังนั้นถ้าเราไม่ได้กระทำความผิดนะแล้วมาขอตรวจค้น ถ้าคุณอนุญาตให้ค้น นะฮะให้ตรวจสอบข้อมูลในคอมพิวเตอร์ คุณอย่ามาปากดี ในการที่บอกเฮ้ยฉันจะเอาผิดเฮ้ยฉันไม่อนุญาตเฮ้ยมีการกระทำผิดกฎหมายไม่ได้ เพราะคุณอนุญาต แต่ถ้ากรณีบอกว่ามาตรวจค้นเฮ้ยผมไม่อนุญาตว่าไม่อนุญาตเว้ยแต่ยังเข้าไปในระบบ นั่นคือเจ้าพนักงานคนนั้นจะมีความผิดตามมาตรา 7 นะฮะของพรบเกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ นั่นคือเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่น ซึ่งมีมาตรการป้องกันและมาตรการนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อบุคคลนั้นนะฮะมีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาท ดังนั้นต่อไปก็ต้องดูนะฮะว่าการเจ้าหน้าที่มาขอตรวจค้น ถ้าเราไม่อนุญาตให้เข้าไปในโทรศัพท์เรา แล้วยังฝ่าฝืนเข้าไปตรงนี้ถือว่ามีความผิด แต่ถ้าคุณอนุญาตคุณไม่ต้องมาปากดีว่าจะไปเอาเรื่องเขา มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคย วันนี้คงขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ